คนไทยประเทศไทยนายกรัฐมนตรีกองทัพที่ประชุมวันนี้เนี่ย เห็นตรงกันนะคะเห็นตรงกันในทุกๆส่วน ทางกองทัพเองเนี่ย คิดเหมือนเราว่าเราต้องปกป้องอธิปไตยของเราไว้ แต่ทำอย่างไรให้ยืด การปะทะการเสียเลือดเนื้อให้ออกไปให้ไม่เกิดขึ้น ให้ไม่เกิดขึ้นแต่ยังคงรักษาอธิปไตยของเราไว้อันนี้คือเห็นตรงกันทางรัฐบาลแล้วก็กองทัพนะคะ ใครจะปล่อยข่าวว่าโอ้โหตีกันไม่เคยตีกันนะคะ กองทัพตอนนี้กับรัฐบาล ได้คุยกันทุกเรื่องว่าจะทำยังไงจะ move อย่างไรดิฉันเองให้เกียรติกองทัพเสมอเพราะเป็นคนหน้างานและเป็นคนรู้ในเรื่องของอาวุธทุกอย่าง รัฐบาลก็ต้องคุยด้วยว่าจะเอายังไงดิฉันเองคุยหลังไมค์อย่างไรเช็คกับกองทัพทุกครั้ง ว่าเราเดินอย่างไรที่จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศของเรา นี่คือสิ่งที่ทำเสมอกองทัพเองก็เช่นกันจะ move อย่างไรปรึกษากับรัฐบาลเช่นกันว่าอะไรทำได้หรือไม่ได้กรอบของต่างประเทศทำได้หรือไม่ได้